สวัสดีค่ะ จากช่องกุ้งรีวิวแหลก Channel นะคะ วันนี้กุ้งรีวิวนะคะ เป็นต้นแคคตัสนะคะ ลูกค้าแมมคามิเน่เหลืองค่ะ ออกดอกสวยมากนะคะ ดอกแบบเยอะมากลูกค้าจ๋า นี่นะดูดอกเลย น่ารักมากๆนะคะ ไม้หนามนะจ๊ะ แต่ดอกสวยมากค่ะ ใครที่เลี้ยงเราไม่ออกดอกนะคะ แนะนำว่าดินที่ใช้ปลูกนะคะ แนะนำให้ใส่เป็นมูลไส้เดือนลงไปด้วยนะคะ เขาก็จะมีดอกเยอะแบบนี้เลยนะคะ แคคตัสดูแลง่ายนะจ๊ะลูกค้าจ๋า ไม่ต้องรดน้ำบ่อย สี่ถึงห้า วัน สามถึงห้า วัน แล้วแต่นะคะ แล้วแต่สายพันธุ์ แล้วก็เวลาเราจะดูว่าควรรดน้ำหรือยังก็ดูที่ดินนะคะ ให้นำไม้จิ้มฟันนะคะ จิ้มลงไปที่ดิน ถ้าสมมุติว่ามีดินติดขึ้นมาแสดงว่าดินแห้ง อันนี้ก็รดได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าไม้จิ้มฟันทิ่มลงไปที่ดินแล้วมีดินติดมาเยอะ ก็แสดงว่าดินยังมีความชุ่มชื้นอยู่ ไม่จำเป็นต้องรดน้ำบ่อยนะคะ น้องชอบแสงแดดนะคะ ชอบแสงแดดแล้วก็น้ำไม่มากค่ะ อ่า ลองดูนะคะ สภาพอากาศแต่ละบ้านก็แตกต่างกัน แม่ค้าก็จะพูดไว้คร่าวๆ สี่ถึงห้า วันลดทีก็ได้ แต่ก็แล้วแต่บาง บางพื้นที่นะคะ บางพื้นที่ร้อนน้องอาจจะดินแห้งไวนะคะ ก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะ ดอกน่ารักมากลูกค้าจ๋า แคคตัสสามารถเลี้ยงไว้ประดับบ้าน หรือร้านค้าร้านกาแฟก็ได้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกเลี้ยงแบบเป็นกระถาง แต่ว่ามีพื้นที่หน้าบ้านเยอะๆนะคะ สามารถเลี้ยงได้เลย ปลูกเป็นฟอร์มกอได้เลยนะคะ วิธีทำให้เป็นฟอร์มกอก็ไม่ยากค่ะลูกค้า ถ้าสมมุติเรามีต้นตรงๆใช่ไหมคะ ไม่ตรงก็ได้แต่ต้นสูงประมาณนึง เราก็ตัด ตัดตรงโคนต้นนะคะ เราก็ทา ทาปูนไว้นะคะ ปูนแดงนะคะ ไม่ให้ต้นเขาเป็นเชื้อรา ก็เดี๋ยวเขาก็จะเป็นฟอร์มกอนะคะ เราก็จะเลี้ยงไปเรื่อยๆ ดอกน่ารักมากๆค่ะ ดอกก็ประมาณขนาดเหรียญบาทนะคะ สีสวยมากลูกค้าดูใกล้ๆนะ แล้วก็ไม้ชนิดนี้นะคะ ออกดอกบ่อยมากค่ะ จะมีดอกให้เราได้ชมทุกทุกวันเลยก็เรียกว่าได้นะคะ ยิ่งกอมฟอร์มกอเขาใหญ่เขาก็จะมีมีดอกเยอะนะคะ แล้วเวลาออกดอกพร้อมกันจะสวยมากเลยค่ะ ยังไงก็แม่ค้าฝากไว้นะคะ ใครดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube เราด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ใครสนใจอยากมาดูที่สวนเรานะคะ มีแคคตัสให้เลือกหลากหลายแบบมากเลยนะคะ โทรสอบถามเส้นทางได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด แปด เก้า สี่ เก้า สาม ห้า เปิดทำการทุกวันนะคะ ส่วนเป็นหน้าร้าน หน้าร้านจะขายวัสดุก่อสร้างนะคะ อยู่ตำบลบ้านแยง อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลกนะคะ มีต้นแคคตัส มีกระถางดินเผา แล้วก็มีดินปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ จะส่งสินค้าทางออนไลน์ด้วย ลูกค้าอยากได้เป็นแคคตัสบอนสีหรือว่าไม้มงคลนะคะ สอบถามเข้ามาได้เลย เดี๋ยวแม่ค้าไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ